สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมแม็กธนพัฒน์กันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกในรอบ1เดือนเลยนะครับที่ไม่ได้มาเจอพี่น้องอสมไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาบอกข่าวสารให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบเลยนะครับ ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วนะครับไปปลายเดือนที่แล้วน่าจะประมาณวันที่20กว่าๆอย่างเช่นวันนี้นะครับที่ทำคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วก็เงียบหายไปเลยเพราะว่างานนะครับผมมีการเปลี่ยนงานใหม่แล้วงานเยอะจริงๆนะครับงานยุ่งนะครับเลิกงานดึกทุกวันนะครับก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปมาพูดคุยมาบอกข่าวสารให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบกันนะครับวันนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับก็รีบมาทำคลิปเพื่อมาพูดคุย กับพี่น้องอสมนะครับให้หายคิดถึงกันนะครับจะ ได้รู้นะครับรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับ สมาร์ทอสมนะครับเกี่ยวกับรายงานอสม1หรือรายงานลูกน้ำยุงลายนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างเกี่ยวกับรายงานอสม1และลูกน้ำยุงลายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมาร์ทอสมมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.2.6 นะครับแล้วก็มันมีการอัปเดตมาก่อนหน้านี้แล้วนะมันมีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับเพิ่งมีเวลามา ทำให้วันนี้นะครับผมหวังว่าน่าจะยังทันให้ความรู้เกี่ยวกับ รายงานของพี่น้องอสมของเรานะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ ก็โอเคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนฉากหลังใหม่อีกแล้วนะครับเพราะว่า ผมย้ายหอย้ายบ้านนะครับย้ายจาก location เดิมที่พื้นหลังที่เป็นสีเขียวนะครับก็เปลี่ยนแปลงใหม่ละนะครับมาอยู่บ้านหลังใหม่ โอเคนะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาพูดคุยถึง แอป Smart อสมของเรานะครับที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.2.6 กันแล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกันแล้วใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็รีบไปอัปเดตนะครับส่วนใครที่อัปเดตแล้วก็น่าจะพอเห็นความเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วหรือบางคนถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นวันนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับเพราะว่าคิดถึงพี่น้องอสม มากๆเลยนะครับไม่ได้เจอกัน1เดือนเต็มเลยนะครับ ที่หายไปเลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ออกมาบอกข่าวสารหรือความเคลื่อนไหวอะไรเลยเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลา ตามข่าวสารเหมือนกันนะครับยิ่งช่วงวัน2วันที่ผ่านมาที่ แอป Smart อสมร่มนะครับแอป Smart อสมร่มแล้วไม่สามารถ ทำเข้าไปทำรายงานกันได้นะครับก็มีพี่น้องอสมนะครับคอมเมนต์เข้ามาในคลิปต่างๆเหมือนกันรวมทั้ง ทักมาทางเพจนะครับทางแชทนะครับ ทักมาทางไลน์ก็มีนะครับทั้งไลน์กลุ่มและไลน์ส่วนตัวนะครับเข้ามาถามว่า มันเกิดเหตุอะไรทำไมมันถึงเข้าไปทำรายงานไม่ได้นะครับคือระบบมันล่มหมดเลยนะครับของผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เริ่มเข้าได้แล้วนะเมื่อกี้ผมก็เข้าไปส่งรายงานลูกน้ำยุงลายมาแล้วนะครับส่วนรายงานอสม1ผมส่งตั้งแต่วันที่20แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำส่งนะครับรีบทำนะครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันที่25รีบทำส่งกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เวอร์ชั่นของ Smart อสมนะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.2.6 นะครับเป็นเวอร์ชัน 2.2.6 และมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเวอร์ชันนี้นะครับหลักๆที่ผมเห็น ก็คือในรายงานอสม1ของเรานั่นเองนะครับรายงานอสม1นะครับถ้าใครสังเกตดีๆก็เหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะเพราะว่าเราจะเข้าไปทำรายงานตามปกติเลย ทั้งข้อที่1ข้อที่2ถึงข้อที่9แล้วก็ ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ รายงานข้อมูลรายงานอันเก่าที่ของเดือนที่แล้วที่เราลงไว้ก็ยังมีให้อยู่นะครับก็เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับเคยพูดไปหลายๆครั้งก็คือ ถ้าข้อไหนเป็นข้อมูลเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าข้อไหน เป็นข้อมูลใหม่ นะครับ ที่เราไปสำรวจอย่างผู้สูงอายุ สำรวจเดือนที่แล้ว4คนเดือนที่นี้เดือนนี้5คนหรือน้อยกว่า4คนอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับก่อนที่เราจะบันทึกนะ พอเราทำนะครับ ครบทั้ง9ข้อนะครับครบ9ข้อแล้วนะ ก็ จะมีลูกศรตรงหลังข้อ9นะครับที่ผมเคยย้ำเสมอนะครับบางคนหาไม่เจอนะทำครบ9ข้อเสร็จแล้วหาลูกศรตัวนี้ไม่เจอแล้วก็ออกเลยนะครับคิดว่าส่งรายงานแล้วจริงๆยังไม่ทันได้ส่งนะครับต้องเข้าไปที่ตรงลูกศรหลังข้อ9ครับกดเข้าไปนะครับ ความเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อก่อนถ้าเรากดลูกศรหลังข้อ9ไปนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าสรุปนะครับหน้าสรุปที่ เรา ทำรายงานลงไปนะครับ ข้อ1ถึงข้อ9มันจะมีสรุปมาเลยนะครับว่าข้อ1เราใส่จำนวนเท่าไหร่นะครับ ที่เราเข้าไปดูแลคัดกรองนะครับถึงข้อ9เลยจะมีให้เราเลื่อนดูนะครับ แล้วเราถึงเลือก กดตกลงบันทึกรายงานนะครับแต่ณตอนนี้เวอร์ชัน 2.2.6 นะครับ หน้าสรุปรายงานตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับไม่เป็น 2-3 ขั้นตอนแล้วเมื่อก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้คือ กดเข้าไปตรงลูกศรนะครับพอไปเจอหน้าสรุปรายงานแล้วพี่น้องอสมบางคนไม่รู้นะครับก็ไม่ได้กดบันทึกส่งรายงาน แล้วก็ออกเลยคิดว่า บันทึกส่งรายงานแล้วสรุปคือยังไม่ได้บันทึกนะครับ มันจะมีความซับซ้อนตรงขั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแก้ไขมาให้แล้วนะครับคือหน้าสรุปรายงานตรงนี้นะครับกดไปหลังลูกศรแล้วเจอหน้าสรุปรายงานใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะไม่เจอแล้วนะครับพอกดไปตรงลูกศรหลังข้อ9นะครับมันก็จะ ขึ้นให้เรา บันทึกรายงานทันทีนะครับเราก็กดบันทึก ตกลงรายงาน กดตกลงนะครับบันทึกรายงานทันทีนะครับตามนี้เลยนะ กด บันทึกรายงานได้ทันทีนะครับไม่มีสรุปข้อมูลให้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับอันนี้คือข้อเปลี่ยนแปลงของ รายงานอสม.1นะครับ จะได้ไม่ต้องมา นั่งงงมาอะไรกันแล้วนะครับกดไปตรงลูกศรปุ๊บมันก็จะขึ้นข้อความ ว่า ตกลงให้เราตกลงว่าเราบันทึกรายงานหรือเปล่าเราก็กดตกลงบันทึกรายงานไปเลยนะครับก็คือเสร็จขั้นตอนการส่งรายงานนะครับ จะได้ไม่มีใคร งงและหลงอีกนะครับ <laughs> ว่ากดลูกศรไปแล้ว เห็นหน้าสรุปรายงาน แล้วก็คิดว่าส่งรายงานไม่ได้กด บันทึกส่งรายงาน ก็คือจะไม่ได้บันทึกอันนี้จะไม่มีแล้วนะมันจะ ง่ายมากขึ้นนะครับในการส่งรายงานเนาะไม่เป็นหลายขั้นตอนละ กดลูกศร มีข้อความให้เรากดบันทึกส่งรายงานได้เลยก็เราก็กดส่งได้เลยทันทีนะครับตามนี้นะครับสำหรับรายงานสมมติหนึ่งนะเข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันนะไม่มีใครงงนะแต่ถ้าของใครนะครับกดลูกศรแล้วยังขึ้นอีกตรงหน้าสรุปรายงานให้อยู่นะครับก็ รีบไปอัปเดต Smart อสมใน Play Store ได้นะครับเพื่อให้เป็นเวอร์ชั่น ปัจจุบันเหมือนกับคนอื่นๆนะครับ โอเค เราก็ มาต่อกันที่รายงาน ลูกน้ำ ยุงลาย รายงานลูกน้ำยุงลายนะครับก็ จะปัญหาเดิมๆนะครับอันนี้ต้นเดือนนะครับมีพี่น้องอสมของเรา สอบถามกันมาว้าวุ่นกันอีกแล้วคืออะไรคือ เดือนนี้เจอ5สัปดาห์ต้องทำยังไงอันนี้ไม่ได้ทำคลิปบอกเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆขอโทษด้วยนะครับสำหรับพี่น้องอสมท่านนี้ที่คอมเมนต์ถามมานะตอนแรกว่าจะทำคลิปมาตอบให้นะครับว่าควรจะต้องทำยังไงนะแล้วมันไม่มีเวลานะครับก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของรายงานลูกน้ำยุงลายมีพี่น้องอสมของเราในเดือนที่แล้วนะครับ คอมเมนต์มาบอกนะครับทั้งทักมาในไลน์ด้วยเหมือนกันอย่างที่เคยเจอทั้งในเพจด้วยนะครับมาบอกว่า รายงานลูกน้ำยุงลายนะครับทำไปแล้วนะครับแล้วก็กดไปดูประวัตินะครับ มันไม่ขึ้น หัวข้อที่เขาเพิ่มมาให้อย่างเช่น อะไรมีอะไรบ้างที่เพิ่มมาให้อย่างเช่น จานน้ำสัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้น้ำหลังตู้เย็นนะครับอะไรประมาณนี้นะยางรถยนต์อะไรประมาณนี้ที่เขาเพิ่มมาให้นะครับ พี่น้องมีพี่น้องอสมของเราเข้าไปดูตรงที่ประวัติ นะครับการส่งรายงานแล้วบอกว่า ประวัติการส่งรายงานมันไม่ขึ้นให้ มันขึ้นให้เฉพาะที่มีเหมือนเก่า คือหัวข้อเก่าหัวข้อที่สั้นๆน่ะ ภายนอกและภายในนะครับ ตรงนี้ตอนนั้นผมยังไม่ได้ดูนะผมไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแต่ผมเพิ่งเข้าไปดูนะครับเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละก่อนที่ผมจะทำส่งรายงานนะเข้าไปแล้วนะครับพอเข้าไปแล้ว ส่งรายงานเสร็จนะครับลูกน้ำยุงลายแล้วก็กดเข้าไปดูที่ประวัตินะครับของเดือนที่แล้วที่ผมได้ทำไป นะครับว่ามันเป็นอย่างที่พี่น้องอสมบอกหรือเปล่าว่า หัวข้อที่เพิ่มมามันไม่มีให้นะคะคุณแม็ก มันมีแต่หัวข้อเดิม ที่มันมีให้คืออย่างแจกันองค์น้ำดื่มน้ำใช้นะครับไอ้ที่เพิ่มมาให้อย่างกาบไม้ยางรถยนต์เก่า ภาชนะใช้เก่าตู้เย็นอะไรตรงนี้มันไม่มีเพิ่มให้นะครับผมก็เลยเข้าไปดู สรุปมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีเพิ่มให้แล้วนะครับมันมีเพิ่มให้แล้ว อย่างเมื่อก่อน มันจะเป็นแถวเรียงยาวๆ นะครับ ทุกคนถ้าเคยเข้าไปดูในประวัติจะจำได้ว่ามันจะเป็นแถวเรียงยาวๆแล้วก็มีภายนอกภายใน ให้เหมือนกับ อะไรอ่ะจะเรียกว่าอะไรดี <laughs> มันไม่ตรงกับในแอป Smart หน้าแอป Smart Small เนาะ แต่มันเหมือนกับในสมุดรายงานของผมก็คือ มันจะมีแบ่งภายนอก แล้วก็ภายในนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่2ก็ภายนอกภายในมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันจะแบ่งเป็นคือ ภายนอกนะครับหน้าหนึ่งแล้วก็เรียงยาวเลยหัวข้อทั้งหมดนะครับที่เพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ต้องสังเกตให้ดีนะครับใครอย่าหลงว่า ขึ้นหน้าเดียวแล้วเป็นภายนอกภายในเหมือนเดิมนะอยู่ในหน้าเดียวไม่ใช่แล้วนะครับมันจะแยกหน้าตรงคือ ภายนอก เสร็จนะครับ เราใส่อะไรไปตัวข้อตรงไหนไปตรวจดูได้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมามันก็จะเจอ หน้าของที่เราทำรายงานลูกน้ำยายคือภายในอีกทีนะครับ เป็นภายในอีกทีตรงนี้นะครับ ทุกคนต้องเข้าไปดูให้ดีๆนะครับสังเกตให้ดีๆไม่ใช่ว่า เห็นมันยาวๆเหมือนเดิมแล้วคิดว่าแล้วอย่าคิดว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้คือเปลี่ยนแปลงแล้วนะมันจะเป็นแยกภายนอกกับภายในแต่ก่อนก็คือจะเป็นหน้ารวมภายนอกแล้วก็ภายในบ้านเลขที่เท่านี้แล้วก็ไล่ นะครับ น้ำใช้ น้ำดื่มน้ำใช้แจกัน อะไรมีอะไรอีกมี บ่อซีเมนต์มี อะไรที่ มันบอกเรามานะครับอันนั้นนะ 4-5 หัวข้อนั้นนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ภายในนี้แต่ตอนนี้จะแยกเป็นภายนอกกับภายในต่างหากนะครับลองเข้าไปสังเกตดูนะมันแยกให้แล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้แล้วนะ สำหรับ การเปลี่ยนแปลงของสมาร์ทอสมนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่2ข้อนี้นะครับที่เห็นหลักๆนะส่วนรายงานอื่นผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ รายงาน อย่างเช่นสำรวจพฤติกรรม อะไรอะคัดกรอง แบบ สำรวจ พฤติกรรมของอสมหรือว่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะผมยังไม่เข้าดูว่าตกลงตอนนี้เราสำรวจได้หรือยังนะครับสำหรับ รายงานพวกนี้นะครับตอนนี้ก็คือยังทำแค่อสม1กับลูกน้ำยุงลายอยู่ผมไม่ได้มีเวลาเข้าไปดูแบบ อย่างเมื่อก่อนอะที่มีเวลาเข้าไปดูทุกหัวข้อรายงานเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับตอนนี้ ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับแต่ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามเข้าไปดูให้นะครับและจะได้มาบอกให้กับทุกคนได้นะครับว่าอ๋อรายงานนี้เริ่มทำได้แล้วนะครับเพราะมีการเขาลบข้อมูลเก่าแล้วนะเป็นศูนย์หมดแล้วอ่ะรายงานนี้เริ่มทำได้แล้วนะครับเพราะเขาลบข้อมูลเก่าเป็นศูนย์หมดแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยว จะมาบอกข่าวเรื่อยๆนะครับว่ารายงานแบบคัดกรองอะไรตรงไหนสามารถทำได้บ้างแล้วนะครับแต่ที่ รายงาน2อย่างนี้แน่ๆที่เราต้องทำทุกเดือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้นะครับก็ เข้าไปดูกันนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเราที่เราทำข้อมูล ของลูกน้ำยุลาย ถูกต้องไหมอะไรยังไงเข้าไปดูที่ประวัติถ้าไม่ถูกต้องก็ แก้ไข มีคนถามเหมือนกันนะครับว่าลงข้อมูล นะครับในลูกน้ำยุงลายผิด ทำยังไงแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ครับ แก้ไขได้แก้ไขคือทำไง ก็เข้าไปเลยนะครับเข้าไปหน้าที่เรา ทำนั่นแหละ ที่เราทำไว้ก็คือสัปดาห์ที่1หรือสัปดาห์ไหนก็แล้วแต่ที่เราทำผิดนะ เราเข้าไปเลย แล้วเราก็ กดเลือกสมมติสัปดาห์ที่1ไม่ต้องกดเลือกใช่ไหมแต่ถ้าเราไปทำผิดในสัปดาห์ที่2 3หรือ4ให้เรา กด ไปที่บ้านหลังที่เราทำผิดและกดเลือกสัปดาห์นะครับที่เราทำผิดนะสมมติเราทำผิดสัปดาห์ที่2เราก็กดเลือกสัปดาห์ที่2นะครับแล้วก็ทำใหม่นะครับแล้วก็ ส่งรายงานใหม่นะครับเดี๋ยวข้อมูลใหม่มันจะไปกลบทับกับข้อมูลเก่าในสัปดาห์ที่2อันเก่า ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นข้อมูลใหม่ที่เราทำที่เราถูกต้องและที่เรา ทำถูกต้องอ่ะ นะข้อมูลผิดอันนั้นมันก็จะลบทิ้งไปเลยโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการแก้ไขก็มีแค่นี้แหละไม่ต้องไปทำอะไรก็คือ ใส่ใหม่ลงไปเลยนะครับเพราะข้อมูลเก่ายังอยู่อยู่แล้วนะครับเราเข้าไปเราทำข้อมูล เราทำส่งรายงานข้อมูลยังไม่ลบนะครับ ข้อมูลไหนที่ผิดข้อไหนที่ผิดเราก็ไปแก้แล้วก็กดบันทึกส่งรายงานใหม่แค่นั้นเองมันก็กลับเป็นปกตินะครับเป็นข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับเป็นข้อมูลถูกต้องแล้วแค่นี้เองนะครับในการแก้ไขนะไม่มีอะไร ที่ จะยากเย็นแก้ไขได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น รายงานอสม.1หรือรายงานลูกน้ำยุงลายเราสามารถ เข้าไปทำใหม่เพื่อแก้ไขได้เลยนะครับเหมือนกันนะครับถ้ารายงานอสม.1เรามีข้อไหนที่เราใส่ข้อมูลผิด เราก็แค่เข้าไปแล้วก็ ไปแก้ไขข้อมูลตรงที่เราใส่ผิด นะครับแล้วก็กดบันทึกใหม่นะครับแค่นั้นเองมันก็จะเป็นข้อมูลใหม่ให้เรานะครับไม่มีอะไร นะครับไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะมันจะได้หรือไม่ได้นะครับจริงๆมันทำได้นะครับมันทำได้หมดเลยนะครับมันแก้ไขได้หมดเลยนะแต่ที่บางครั้งผมไม่ได้ตอบเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับส่วนเรื่องที่เข้าแอป Smart อสม.ไม่ได้นะครับที่ไม่ได้มาบอกข่าวบอกคราวอะไรกันเลยก็อย่างที่บอกแหละผมไม่มีเวลาจริงๆผมเลิกดึกทุกคืนเลยนะครับเลิกงาน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ ตื่นทำงานแต่เช้านะครับ 7 โมง ลุกแล้วไปทำงานมันเลยไม่มีเวลาทำนะครับเพราะว่า อย่างที่ทำงานสามารถมีเวลาทำมีช่วงเวลาว่างที่สามารถทำรายงานได้ไหม มีเวลาทำได้นะครับสามารถนั่งทำคลิปได้แต่ มันติดถนนใหญ่นะครับเสียงมันจะรบกวน อย่างมากเลยนะครับ ถ้าพูดไปมันก็จะมีเสียงรถเข้าอย่างเมื่อก่อนอย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอยู่ที่บ้านนะครับก่อนที่จะมาทำงานนี้ก็คือก็จะมีเสียงรถยนต์วิ่งผ่านเนาะถ้าใครจะสังเกตใครที่เป็น แฟนคลับผมตั้งแต่แรกๆติดตามผมคลิปตั้งแต่แรกๆจะเห็นเนาะว่าจะมีรถวิ่งผ่านฟิวฟิวจะมีเสียงรถ วิ่งผ่านเข้ามาติดในคลิปบ้างนะครับมีเงารถวิ่งผ่านบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตรงนั้นมันทำไม่ได้จริงๆเพราะว่ารถมันวิ่งตลอดเวลาและเสียงดังมากนะครับ พูดคุยกัน พี่น้องอสม.อาจจะไม่เข้าใจในการ ที่ผมอธิบายนะครับอาจจะไม่เข้าใจเลยแหละเพราะว่าจะได้ยินแต่เสียงรถอย่างเดียวเนาะก็เลยไม่ได้ทำจริงๆจริงๆทำได้นะ <laughs> จริงๆทำคลิปคุยกับพี่น้องอสม.ได้เลยกลางวันคือ อยากทำคลิปแต่อยากให้มันสงบสงบแบบเนี้ยจะได้คุยกับพี่น้องอสม.รู้เรื่องนะครับ คิดจริงๆ คิดถึงพี่น้องอสม.มากนะครับ1 เดือนหายไปเลยผมไม่รู้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทำคลิปนี้ลงไปแล้วอีกกี่วันจะได้กลับมาคุยมาบอกข่าวสารให้กับพี่น้องอสม.อีกนะครับยังไงจะพยายาม รีบหาข่าวสารมาบอกนะครับถ้ามีข่าวสารก็จะรีบหาเวลาว่างมาทำคลิปบอก กันนะครับ เนาะเพื่อ หนึ่งผมจะได้หายคิดถึงกับพี่น้องอสมทุกคนด้วยเนาะอย่างที่สองพี่น้องอสมจะได้รู้ข่าวสารจากผมด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกด แชร์นะครับไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รู้ ให้พี่น้องของอสมของเราได้รับรู้รับทราบนะครับกดลิ้นพันกันหมดแล้วและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับ ช่อง หนุกหนานงานอสมนะครับช่องเกี่ยวกับอสมช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ใกล้แตะ 20,000 แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ร้อยคนนะครับประมาณ400กว่าคนช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้ถึง 20,000 ผู้ติดตามนะครับสักทีนะครับผม เป็นช่องเล็กๆนะครับผู้ติดตามก็ค่อยๆไหลไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับไม่เหมือนช่องใหญ่ๆที่มีผู้ติดตาม หลักแสนหลัก 50,000 คนขึ้นไปหลักแสนคนนะครับยังไงก็อยากให้ถึงนะครับจริงๆอยากให้มีผู้ติดตามหลักถึงแสนกับเขาบ้างนะครับจะได้ภูมิใจจะได้ดีใจนะครับยังไงก็ ดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งติดตามนั่นแหละครับแล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ